ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากสวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงค่ำของวันนี้นะครับ เรามาอัปเดตสภาพอากาศ ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือตกประมาณ สามสิบจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุบลราชธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ภาคกลางได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม และจังหวัดสมุทรสาครครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับ สำหรับพื้นที่เสี่ยงที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักนะครับ สำหรับทางภาคใต้ พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดฝนตกหนักทั้งสองฝั่งครับผม ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในจังหวัดดังกล่าว เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำป่าไหลหลากได้ครับผม ส่วนพี่น้องทางฝั่งลาวก็ ส่วนพี่น้องทางฝั่งลาวก็จะมีทางแขวงชัยบุรี หลวงพระบาง และก็ นครหลวงเวียงจันทร์ แขวงบริคำไซ แขวงคำม่วน และแขวงสวรรณเขต คาดว่าจะมีฝนตกหนักเหมือนกันครับผม สำหรับ การวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้พบว่าประเทศไทยได้พบได้ตรวจพบมีกลุ่มกลุ่มฝน ในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ประเทศไทยได้ตรวจพบกลุ่มฝนโดยอาศัยข้อมูลจากเรดาร์นะครับ ได้พบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร จังหวัดพิษณุโลกครับผม อุทัยธานีและชัยนาท ส่วนทางภาคอีสานมีการตรวจพบที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนทางภาคกลางและทางภาคใต้ประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ตราด เพชร เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับผม ถ้าดูจากภาพถ่ายทางดาวเทียมแล้วจะพบว่าประเทศไทยยังได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเข้ามาทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับ ซึ่งจะทำให้ จังหวัดทางภาคตะวันออกและจังหวัดทางภาคกลาง จะมีเมฆฝนและอาจจะเกิดฝนตกหนักด้วยนะครับ และส่งผลมาถึง หย่อมความกดอากาศต่ำที่พาดผ่านลงมาทางประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศ ลาวตอนบนพัดสอบลงมาทำให้เกิดเมฆฝน และอาจจะเกิดฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดทางภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานเกือบทั่วทั้งภาคครับผม โดยจากการ อัปเดตข้อมูลพบว่า จังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอำเภอพิมายได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ขอให้พี่น้องในบริเวณจังหวัดดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวัง อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือน้ำ ไหลหลากได้นะครับผมและเพิ่มความระมัดระวังในการจราจร สำหรับช่วงค่ำวันนี้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะอากาศ โดยทั่วไป พยากรณ์อากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย มี ฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิด ขึ้นในระยะช่วง ช่วงนี้นะครับ สำหรับบริเวณประเทศ หนึ่ง สอง สาม สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเล อันดามันตอนล่างและอ่าวไทย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม สำหรับการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานีครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม จากการตรวจสภาพของเรดาร์ในจังหวัดขอนแก่น พบว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ได้พบกลุ่มเมฆฝนหนาแน่น ในบริเวณ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคามนะครับ กาฬสินธุ์นี่ก็มีอยู่ที่อำเภอคลองจาน อำเภอเมือง อำเภอนามน อำเภอห้วยผึ้ง สมเด็จ สามชัย คำม่วง หนองกรุงศรี กาฬสินธุ์รู้สึกจะมีฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ที่คาดการณ์ว่าที่ได้พบกลุ่มเมฆฝนและอาจจะมีฝนตกหนัก อยู่ที่ช่วงระหว่างจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอท่าตูม จอมพระสนม อำเภอศรีขอรภูมิ ส่วนจังหวัดยโสธร อยู่ที่อำเภอเลิงนกทา ไทยเจริญ กุดชุม อุบลราชอำนาจเจริญ อยู่ที่อำเภอเสนางคนิคม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ปทุมวงศา ลืออำนาจ และจังหวัดอุบลราชธานีก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ครับผม สำหรับจังหวัดนครราชสีมา พบว่ามีเมฆปกคลุมเกือบทั่วทั้งจังหวัดนะครับ และอาจจะมีฝนตกหนัก ขอให้พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปด้วยนะครับผม สำหรับกลุ่มเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนตัวมาทาง มาทางจังหวัด มุกดาหาร สกลนคร นครพนมนะครับ หนองคาย บึงกาฬ แล้วก็จะออกไปทางฝั่งประเทศลาวครับผม อาจจะสลายตัวอยู่ในประเทศลาวหรือประเทศเวียดนามครับ ดังนั้นขอให้พี่น้องที่อาศัยอยู่ในอีสานตอนบนและประเทศลาวบางส่วน ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจร อาจจะมีฝนตกหนักและฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลื่อนมาทางภาคตะวันออกครับผม ภาคตะวันออก ช่วงค่ำคืนนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เลื่อนลงมาทางภาคใต้ครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ค่ำคืนนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็ก ทางฝั่งอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ มาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับกรุงเทพมหานครในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เมฆฝนกำลัง เมฆฝนกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับผม คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา จนถึง สองทุ่มครับผม ขอให้พี่น้อง ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรด้วยนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สามสิบสาม องศาเซลเซียส และต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ครับผม สำหรับโมเดลฝนที่ได้จาก windy dot com พบว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกากรุงเทพมหานครอาจจะมีฝนตกหนักครับผม และก็ทางภาคอีสาน โดยเฉพาะทางอุบลราชธานีอำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬหนองคาย จังหวัดเลย มีเมฆปกคลุมครับผม อาจจะมีฝนตก และก็ทางภาคเหนือตอนบนครับ อาจจะมีฝนตก ส่วนทางภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์มีกลุ่มได้ตรวจพบกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันครับผม ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโมเดลฝนคาดการณ์ว่า กลุ่มเมฆฝนทางอ่าวไทยจะพัดเข้ามาปกคลุม ทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครนะครับสำหรับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และจังหวัดตากครับผมที่คาดการณ์ว่าจะมีฝน ส่วนทางภาคเหนือตอนบนก็มีคาดการณ์ว่าจะมีเมฆฝนเหมือนกันครับ ตลอดทั้งนครหลวงเวียงจันทร์ก็มีเมฆปกคลุมและอาจจะมีฝนตกหนักเหมือนกันครับผม ทั้งส่วนเมืองไทยเราทางภาคอีสานตอนบนก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกอยู่แล้วนะครับ เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ค่ำคืนนี้กลุ่มเมฆฝนก็ยังเบาบางครับ แต่ก็ยังหนาแน่นอยู่ที่ทางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานคร ฝั่งทะเลอันดามันครับผม ส่วนทางภาคเหนือก็อยู่ทางจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียง เชียงราย น่าน พะเยา ตลอดทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนมครับ ที่คาดการณ์ที่มีที่มีการตรวจพบกลุ่มเมฆนะครับ ตลอดทั้งนครหลวงเวียงจันทร์ และก็แขวงคำม่วน ก็พบกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันครับผม แต่สำหรับช่วง ดึกๆหรือประมาณ ช่วงวันที่ สิบเอ็ด ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึง หกโมงเช้า ประเทศไทย และสปป.ลาวคาดการณ์โดย โมเดลฝนพบว่ามี กลุ่มฝน เบาบางลงนะครับ การพยากรณ์ อากาศโดยย่อตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ขอให้ชาวเรือ ในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศโดยสรุปพบว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และกรุงเทพ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พบว่ามีฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้ทั้งสองฝั่ง พบว่ามีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนทางฝั่งอันดามันคาดการณ์ว่าจะตกหนักบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนทางอ่าวไทย ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ สำหรับประเทศไทยค่ำคืนนี้ก็มี ข้อความเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่นะครับ ว่าให้เพิ่มความระมัดระวัง อาจจะมีฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ ขอให้พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอจบการพยากรณ์อากาศ ช่วงค่ำ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับผม